พบกับช่องหนุ่ยแฟมิลี่ค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งกบพ่อแม่พันธุ์ค่ะ ซื้อมายังบ่ทันได้แยกบ่อ เอามารวมกันไว้ค่ะ มาเบิ่งว่าเขาอยู่กันจั่งใดค่ะ จับกบพ่อแม่พันธุ์ครับ ตัวแม่หรือตัวผู้ดิ ดูสิ ตัวแม่ครับ คางขาวๆ ปล่อยมันครับ
ปล่อยมันลง
ครับผม
อ่ะ ไม่กระโดดไวจัง แม่ทำไมกระโดดไวจัง
ไวติเนาะ มันกลัวหนุ่ม มันกลัวอ้ายหนุ่ม
ลง ลง ลงไปดิ
หนุ่มๆ มาลงบ่อกบเลย พามาเบิ่งกบพ่อแม่พันธุ์ครับ มาดูกันยังไง
ตักไม่ได้น้ำแต่ได้
พาน้องหนุ่มมาดูกบพ่อแม่พันธุ์ด้วย ไปดูกันเลย
เฮ้ย ตักในน้ำได้
ครับผม
ตักในน้ำถึง
โชว์สิ ว้า
อ้าว อีแดง อีแดงเจี๊ยบ
<laughs> ไปดูพ่อแม่พันธุ์กันเลยครับ
ไหน
ค่ะ นี่คือบ่อพ่อแม่พันธุ์นะคะ จริงๆ ต้องแยกบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่างหากเนาะ แต่เรายังไม่มีบ่อ แล้วก็เอามารวมกันไว้ก่อน อากาศแบบร้อน มาเบิ่งว่าเขาอยู่กันจั่งใดนะคะ มีประมาณ 45 ตัว เราซื้อมาทำพ่อแม่พันธุ์ จะทำการเพาะต่อไป อากาศร้อนจะมุดมองไม่เห็น อยู่ใต้นี้ไหม มีไหม มีบ่คะ อยู่ตรงนี้กันนี่เอง ปะนา อากาศร้อนหลาย กองกันอยู่นี่เอง ร้อนมาก เหมาะสำหรับฤดูเพาะพันธุ์ช่วงนี้ แต่เราต้องแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้ต่างหาก เดี๋ยวสิทำคลิปเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์กบนะคะ คลิปต่อไปรอดูติดตามชมด้วยนะคะ อันนี้มาให้ดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็จะพาดูว่าแม่พันธุ์ลักษณะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ กบของเรา สิพามาเบิ่งว่าตัวแม่ ตัวผู้ ตัวเถิกเขาเบิ่งจั่งใดนะคะ ตัวเมีย ตัวแม่นะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ ส่วนมากตัวเมียจะตัวใหญ่กว่าตัวผู้เนาะ ถ้าสมบูรณ์ก็จะตัวเท่ากัน อันนี้คิดว่าตัวเมียหรือตัวผู้ นะคะ วิลื่น ตัวเมียจะลักษณะแบบนี้นะคะ จะสีขาว ไม่มีลาย ไม่มีรอยบุ๋ม ตรงใต้คางเนาะ ก็จะมีสีขาวแบบนี้ ท้องขาวตัวขาว ถ้าพร้อมจะสมพันธุ์ก็จะสักๆนะคะ ไปดูตัวผู้กัน นี่ค่ะ ลักษณะของ ไก่ ตัวผู้ จะคางลายแบบนี้ บางตัวไม่ลายก็จะบุ๋ม บุ๋มตรงนี้นะคะ บุ๋มสีดำๆ ส่วนมากอันนี้คือสมบูรณ์จะตัวเท่ากัน ก็สิมีลายอยู่ข้างนะคะ เรา ค่ะ วันนี้ก็มีความรู้ เกี่ยวกับการเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบนะคะ ตัวผู้ตัวเมียว่าดูยังไง เดี๋ยวรอชม คลิปต่อไปนะคะ เกี่ยวกับการ เพาะพันธุ์กบว่าทำยังไงนะคะ จับไปจักโตมื้อนี้ หาโซ่เบิ่งจักโตหนึ่ง จับได้บ่ครับ งมน้ำโซ่เบิ่ง งมกบโซ่เบิ่งครับ
บ่มีอะ
อยู่ใต้เงาบัวนะครับ บุบะ พุ้นเด้ พุ้นเด้ อยู่ใต้เงาบัวเต็มเลย
ไหนนั่น
ครับผม ดูสิ สิจับได้บ่ งมโซ่เลย
เขามุดไปไหนล่ะ
งมเบิ่งแต่ละครับ มันอยู่ใต้หั่นแหละ นั่นไง
เอ้ย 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 เอ้ย
ความสนุกของหนุ่มม่วนหลาย เห็นบ่ครับ จับโซ่เบิ่งจักตัว
ไม่
หาดีๆ
ไหน
หาดีๆ สิ แถวนั้นแหละ ตั้งหลายตัว นี่แถวนี้ นี่ นี่ นี่
ทำไมมันตัดนี่นี่
ครับผม นั่นดิ เห็นหัวมันอยู่ เนี่ย เต็มเลย จัดการเลย ลงแต่น้ำมันขึ้นมาให้จับเลย ลงมาเลย
จับออกไปแล้ว
ได้ไหม
มอนเตอร์มอนเตอร์ มอนเตอร์เอ้ย
เจอบ่ครับ
เย้
เย่ไหนโชว์สิ เย่เก่งจังเลย
แม่ตัดตูดโอ้ย
จับเบาๆมันจะตาย สนุกแล้วสนุกมากเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
แม่
หนุ่มขอเล่นน้ำก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ไหนตบ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครั
แม่
บ
ตบมุดไปไหนแล้วเอ้ยนี่นี่นี่
ไหนโอ้ได้แค่
เอามุดไปแล้ว